สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอน้ำยากันสนิมรักษาชิ้นงาน วิธีใช้ก็เราก็ชุบผ้าแล้วก็แบ่งใส่ฝาแล้วก็ชุบผ้าแล้วก็ชโลมชิ้นงานเบาๆ น้ำยาตัวนี้รักษาสนิมได้เกือบ 90% เลย เดี๋ยวสนใจกดที่ตะกร้าเลย ผมจะลงให้ กดที่ลิงก์ได้เลย เนี่ย ชโลมไปอย่างนี้ โอ้ย รักษาสนิมได้เกือบ 90% ใครสนใจจัดเลยครับ